ถ้าคุณอยากเข้ามาทำออนไลน์ อยากเข้ามาสู่โลกออนไลน์ค่ะ แต่คุณรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่เก่งพอ ไม่ดีพอนะคะ วันนี้จะมีวิธีการค่ะ ที่เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่เก่งมากขึ้นค่ะ วิธีนั้นนะคะก็คืออย่างแรกเลยคุณต้องรู้ตัวเองค่ะว่า คุณยังไม่เก่งอะไร หรือคุณยังขาดสิ่งไหนอยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วนะก่อนจะไปแก้สิ่งไม่เก่งนะจะขอบอก ขอแถมให้ข้อหนึ่งก่อนเนอะนั่นคือจริงๆแล้วทุกคนมีความเก่งอยู่ในตัวนะคะ เวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรนะให้เริ่มพัฒนาจากจุดที่เราเก่งก่อนค่ะ แต่อะสมมติเราพัฒนาจุดที่เราเก่งแล้ว แล้วเรายังรู้สึกว่ามันมีบางจุดที่เรายังไม่เก่งให้คุณทำแบบนี้ นั่นก็คือ ถ้าเรารู้แล้วว่าเราไม่เก่งอะไรก็ให้เราปิดแกลบที่จุดนั้นค่ะ ด้วยการค่อยๆพัฒนาทีละเล็กทีละน้อยในเรื่องที่คุณไม่เก่ง ในสิ่งที่คุณไม่เก่งนะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่คุณรู้แล้วคุณค่อยๆเติมค่อยๆเติมค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เก่งมากขึ้นค่ะ สิ่งต่อไปก็คือว่าเวลาที่เราไปเรียนรู้ในเรื่องเหล่านั้นแล้วนะคะ ให้เรานะคะรีบดาวน์โหลดความรู้ออกมา การดาวน์โหลดความรู้คืออะไร นั่นก็คือพอเราเรียนแล้วค่ะ ให้เราเอาไปทำทันที หรือเอาไปถ่ายทอดทันที หรือเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังทันทีแบบนี้ค่ะ มันคือการดาวน์โหลดความรู้เหมือนกับว่าพอเราเรียนปุ๊บเราทบทวน เราเอาไปใช้เราลงมือทำค่ะ มันก็จะทำให้เรานะคะเข้าใจในเรื่องเรื่องนั้นมากขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้นค่ะ ไม่ใช่เรียนไปจดแต่ในสมุดแล้วก็ไม่ได้เอามาทำค่ะ สุดท้ายความรู้ก็คือความว่างเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณยังรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งค่ะ หน้าที่ของคุณคือไปทำให้เก่งนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ใครฟังคลิปนี้จบพิมพ์มาบอกจนหน่อยว่าฉันคือคนเก่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ